เจริญธรรมเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน ที่ให้เกียรติ เปิด เฟซบุ๊ก ชมธรรมะ และก็ทำบุญทำดีไปพร้อมๆกัน เรียนเชิญพี่น้องญาติมิตรที่อยู่ใกล้อยู่ไกล อยู่ภาคเหนือก็เป็นมิตรเป็นสหาย อยู่ภาคใต้ก็เป็นพี่เป็นน้อง อยู่ภาคอีสาน ก็เป็น คนใกล้ชิดรู้จักกัน อยู่ภาคกลาง ก็เหมือนญาติผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย จะอยู่ที่ใด ก็เป็นมิตรเป็นสหายกันได้ สุภาษิตท่านว่า วิสาสาปรมายาติ ความคุ้นเคยเป็นญาติอย่างยิ่ง ญาติของคนเรามีอยู่สองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่ง ท่านเรียกว่า ญาติโดยสายโลหิต คือญาติฝ่ายพ่อบ้างฝ่ายแม่บ้าง ที่นับถือเคารพกันตามอาวุโสในกลุ่มเครือญาติทั้งหลาย ญาติกลุ่มที่สองเขาเรียกว่าญาติธรรม ญาติที่เคยทำบุญทำทาน รักษาศีลสวดมนต์ ญาติที่เคยทำกิจกรรมโครงงาน หรือภารกิจน้อยใหญ่ร่วมกันที่ใดที่หนึ่ง ช่วงใดช่วงหนึ่ง ท่านเรียกว่าญาติธรรม เช่นเดียวกับท่านผู้ชมทั้งหลาย เชื่อเหลือเกินว่าหลายท่านหลายคน เป็นญาติธรรมกับวัดเจดีย์ และเป็นเพื่อนกับวัดเจดีย์ วันนี้เป็นวันดีอีกวันหนึ่ง ขอเมตตาท่านทั้งหลายได้กดไลค์กดแชร์ บอกบุญผ่านระบบออนไลน์ ไปถึงคนที่ท่านรัก คิดถึงนานแล้ว และก็เป็นห่วงเขา หรือบางทีอยู่ไกลไม่รู้จะช่วยวิธีไหน ก็ให้ธรรมะเป็นทางเลือกเป็นทางออก หรือ ส่งความคิดถึงส่งความห่วงใย ตามบทเรื่องที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของเพื่อนญาติมิตรที่ท่านประสบอยู่ หลายคนอาจจะกำลังทุกข์เนื้อร้อนใจ เราก็กด แชร์ธรรมะที่ไปสอดคล้องกับเรื่องนั้นๆ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจ เพื่อที่จะเป็นเพื่อนที่ดี ในยามที่คนเราอึดอัดขัดข้อง ว้าวุ่นขุ่นมัว ก็อยากจะได้ น้ำใจได้ข้อคิด ได้สิ่งที่ไปเตือนอกเตือนใจ และก็มีหลายช่วง ที่คนเรามีเวลาว่าง เวลาว่างก็ต้องใช้ให้เป็นประโยชน์ แต่หลายคนก็ใช้เวลาว่างไปในทางไม่เป็นประโยชน์ท่านผู้ชม น่าเสียดาย บางทีก็ใช้เวลาว่างไปเสียโอกาสเสียเงิน ทำลายสุขภาพทำลายมิตรภาพ หรือบางท่านบางคนก็ใช้เวลาว่างไปทำลายสุขภาพตัวเอง ทำลายชื่อเสียงของพ่อแม่วงตระกูล หรือบางทีก็ไปก่อทุกข์สร้างโทษเพราะความสนุกเมามันโดยการใช้เวลาว่างไปในทางที่ไม่สร้างสรรค์ และหลายคนก็ชอบพูดว่า ฉันไม่มีเวลาว่าง อันนี้ค่อนข้างจะหนักเหมือนกัน เพราะธรรมชาตินี้ท่านผู้ชมทั้งหลาย เขาให้มาคนละยี่สิบสี่ชั่วโมง ปีหนึ่งก็คนละสามร้อยหกสิบห้าวัน เดือนหนึ่งก็สามสิบ สามสิบเอ็ดวัน สัปดาห์หนึ่งก็เจ็ดวัน วันหนึ่งก็ยี่สิบสี่ชั่วโมง คือความเสมอภาคกันของธรรมชาติเนี่ยให้มาเท่ากันหมดเลย โทษทีจะดักยากดีมีจนสวยหล่อ นะมีตำแหน่งไม่มีตำแหน่ง เหมือนกัน ได้คนละยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่เราต้องใช้เวลาให้ดีมีค่า เพราะการสูญเสียอะไรที่เรียกคืนไม่ได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย สิ่งของที่มันสูญหาย เคลื่อนย้ายออกเราหามาชดเชยใหม่ได้ ผลไม้ที่เรากินไปแล้ว หรือมันหมดฤดูมันแล้วถึงเวลามันก็ผลิดอกออกผลใหม่ได้ สิ่งของ มันชำรุด หักพัง เราก็ซื้อชดเชยหรือทำขึ้นใหม่ได้ แต่สิ่งที่ไม่สามารถจะเอาคืนได้เลย นั่นก็คือกาลเวลา มันล่วงไปแล้วผ่านแล้วผ่านเลยนะท่านผู้ชม เอาคืนไม่ได้หรอกครับ ไม่มีใครย้อนอดีตได้ ไม่มีใครกลับไปแก้ปัญหาในอดีตได้หรอกครับ เพียงแต่ว่าทำให้มันเหมือนคล้ายกับเมื่อเดือนที่แล้ววันวาน ก็จะรู้สึกดีเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นทำปัจจุบันให้ดีมีค่าเพราะปัจจุบันก็จะกลายเป็นอดีต ในวันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึงก็ยังเป็นอนาคตอยู่ เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้มีค่าเช่นเดียวกับท่านผู้ชมทั้งหลายที่กำลังฟังธรรมะอยู่ วันนี้เสนอเรื่อง เวลาว่าง ทำอะไร เป็นคำถามท่านผู้ชมทั้งหลาย เชื่อเหลือเกินว่า เวลาว่างนะมีทุกคน เพราะวันหนึ่งๆเนี่ยคนเรามีเวลาทำงานประมาณแปดชั่วโมง หมายถึงคนที่ทำงานประจำจะเป็นทำงานรับราชการ ทำงานรัฐวิสาหกิจ ทำงานบริษัทห้างร้าน ก็โดยประมาณ แปดชั่วโมงอย่างเก่งก็ ทำ โอ ที เพิ่มเติมบ้าง สองชั่วโมงสามชั่วโมงประมาณนี้ ทีนี้พอเวลาว่างเนี่ยเวลาว่างมีช่วงไหนบ้างท่านผู้ชมทั้งหลาย หลังจากที่เราปฏิบัติภารกิจเป็นประจำแล้ว ท่านเรียกว่าเวลาว่าง ประการที่สองวันเสาร์วันอาทิตย์ วันหยุด ก็เป็นเวลาว่าง ประการที่สาม วันนักขัตฤกษ์ หยุดตามเทศกาลงานวันสำคัญทั้งหลาย หรือ วันที่เราลาพักผ่อนประจำปี เพราะฉะนั้นเวลาว่างมีเยอะแยะมากมายก่ายกอง อยู่ที่ว่าใครจะใช้เวลาว่าง ไปในทางสร้างสรรค์ ก่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองมากน้อยเพียงไร หรือใช้เวลาว่าง ไปก่อทุกข์สร้างโทษ ไปสร้างปัญหา หรือ ไปทำสิ่งที่มันผิดศีลธรรมกฎหมายบ้านเมือง อยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นวันนี้มาเรียนรู้เรื่องการ ใช้เวลาว่าง ให้เป็นประโยชน์ ตรงกันข้ามถ้าใช้เวลาว่างไม่ไม่เป็นประโยชน์มันก็จะเป็นโทษนะท่านผู้ชมทั้งหลาย วันเวลาที่มีอยู่ต้องใช้ ให้ดีมีค่า ใช้เวลาว่างทำอะไรบ้าง จากการสำรวจมา ของ นักวิจัย เขาตั้งคำถามว่า เวลาว่างคนส่วนใหญ่ทำอะไรบ้าง ประการแรก คนก็จะตอบค่อนข้างมากเหมือนกันว่า พักผ่อน ข้อนี้เราจะคุ้นเคยมากท่านผู้ชมทั้งหลายหลายคนก็เอาจริงครับ พอวันว่างวันนักขัตฤกษ์วันหยุดนอน นอนตื่นสาย อันนี้ไม่ไม่ได้ว่าผู้ใดนะฮะ เป็นที่เขาสำรวจมา พักผ่อนโอ้ยนอนขนาดหนักเลย เนี่ย นอนเต็มที่สายไม่ว่า เห็นไหม หรือบางคนก็พักผ่อนด้วยกัน ไปสถานที่พักผ่อนสถานที่ท่องเที่ยว อาจจะเป็นชายทะเล อาจจะเป็นภูเขาเป็นป่าไม้เป็นอุทยานเป็นเขื่อน เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ เขาเรียกว่าไปพักผ่อน คำว่าพักมันมีสองคำนะฮะพักด้วยผ่อนด้วย คำว่าพักคือพักหูพักตาพักกายพักใจ ไม่ต้องเอางานไปทำ อยู่กับครอบครัว อยู่กับเพื่อนๆทีนี้การพักผ่อนมันก็มีแบบสร้างสรรค์กับไม่สร้างสรรค์นะ บางทีก็พักผ่อนแบบสุ่มเสี่ยงเหมือนกัน พักผ่อนอย่างสร้างสรรค์ก็ พากันไป สถานที่ท่องเที่ยว พักผ่อนรับประทานอาหาร มีร้องรำทำเพลงกันบ้างนิดๆหน่อยๆไม่ได้สุ่มเสี่ยงอันตรายมากมาย หรือไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ไปนอนบ้านปู่ตาย่ายาย นำของไปฝากไปต้อนก็ไปพักผ่อนกับท่าน ก็เป็นความสุข เป็นความใกล้ชิดเป็นมิตรภาพที่ดีงาม ในการอยู่ร่วมกันในสังคม หรือบางทีก็ไปพักผ่อนในสถานที่ที่เราเคยคุยกันไว้เมื่อสมัยจีบกันใหม่ๆ แต่งงานกันแล้วพ่อแม่เดี๋ยวเราไปพักผ่อนกันนะ ก็อย่าลืมนะฮะคุยอะไรกันไว้ก็พา ทำตามสัญญา และครอบครัวก็จะลดช่องว่าง ก็จะเติมเต็มความสุข แต่ก็จะบ่อยเกินไป <laughs> เดี๋ยวมันมันติดนิสัยหน่อยเออาก็จะเที่ยวหน่อยไหนก็จะไปพักผ่อน เอาให้เป็นเวลาและจังโอกาสให้พอดีอ่ะ ถ้าพอดีมันมันดีทุกเรื่องอ่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย มันใช้เวลาว่างให้เกิดการพักผ่อน พักผ่อนก็อาจจะทำงานเล็กๆน้อยๆอยู่บ้าน ได้ยาก จัดบ้าน โต๊ะเตียงตั่งมุมห้องจัดกระถางดอกไม้ไม้ดอกไม้ประดับ ทาสีหรือทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆภายในครอบครัว เป็นการพักผ่อนอยู่ด้วยกัน ทำอาหารรับประทานหรือบางคนก็ไปพักผ่อนนอกบ้านรับประทานอาหารนอกบ้านบ้าง นานทีปีหน <laughs> ไม่ต้องบ่อยนะ นานทีปีหนก็จะเป็นการเติมเต็มเปลี่ยนบรรยากาศ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัว ถ้าพักผ่อนไม่สร้างสรรค์ล่ะโอ้ขับรถซิ่งวิ่งเร็ว อันนี้อันตราย เนี่ย ปีนหน้าผา ปีนที่สูงอันนี้ก็สุ่มเสี่ยงครับ หรือไปแรลลี่หรือไปล่องแก่งอะไรประเภทนี้ อันนี้สุ่มเสี่ยงต้องระมัดระวัง และก็ต้องดูแลตัวเองดูแลคนในครอบครัวให้ดี เพราะว่าเราไปพักผ่อนแบบสุ่มเสี่ยง คำว่าเสี่ยงมันก็มีโอกาสปลอดภัยและเกิดอันตราย เราก็ต้องระมัดระวังป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไข มันใช้เวลาว่างในการพักผ่อน ก็เป็นอีกมิติหนึ่ง เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของชีวิตทั้งชีวิตส่วนตัวและชีวิตครอบครัว ประการที่สองใช้เวลาว่างในการสะสมสิ่งของ หลายคนชอบสะสมสิ่งของที่ตัวเองรัก บางคนสะสมหนังสือมีตู้หนังสือ แบ่งเป็นชั้นแบ่งเป็นเรื่องแบ่งเป็นหมวดหมู่ หลายคนมีของสะสม เป็นของฝากในงานมงคลงานอวมงคลก็จะเป็นตู้เป็นชั้นเก็บช้อนเก็บถ้วย นะ เก็บ พวงมาลัยหรือเก็บสิ่งของ เล็กๆน้อยๆ อันนั้นเป็นความสุขท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ไม่จำไม่จำเป็นต้องสะสมของที่มันราคาแพงมาก เดี๋ยวก็กลายเป็นภาระหรือกลายเป็นค่าใช้จ่ายจนเกินไป ก็เอาตามกำลังที่เราพอจะทำได้ บางคนก็สะสมเหรียญ เนี่ย เหรียญเกี่ยวกับเหรียญธนบัตรบ้าง ตามกำลังที่สามารถทำได้ ไม่ยากเกินไป เรียกว่าสะสมสิ่งของที่เราชอบ เอามาดูเอามาเรียงเอามาเช็ดเอามาทำความสะอาด ก็เป็นความสุข ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ประการที่สาม ใช้เวลาด้วยการท่องเที่ยว ท่องเที่ยวเนี่ยมันมีเชิงสร้างสรรค์นะ กับท่องเที่ยวที่สุ่มเสี่ยง ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์เช่นก็ ไปทัศนศึกษา แหล่งเรียนรู้ เช่นอุทยาน นะ หรือพิพิธภัณฑ์ วัดวาศาสนา สิ่งเหล่านี้ เขาเรียกไปเที่ยวในเชิงสร้างสรรค์เพื่อให้เกิดจรรโลงจิตใจ วันว่างวันหยุดก็ชวนพ่อแม่ บุตรภรรยาสามี ไปไหว้พระไปสวดมนต์ไปทำบุญ ใจสบายท่านผู้ชมทั้งหลาย นะไม่ต้องรอให้ครบกันหรอก บางทีเราจะไปก็ไปนะครับ หลายคนมาทำบุญที่วัดมาถามทำบุญเรื่องในวันอะไรโยม โยมก็จะบอกว่าอยากทำค่ะอยากทำครับ จริงๆก็มีมูลเหตุนั่นแหละบางทีก็ไม่กล้าบอกเรา นะเพราะคนเราจะทำบุญอะไรมันก็มีสาเหตุอยู่ คนจะยิ้มคนจะหัวเราะคนจะร้องไห้มีสาเหตุท่านผู้ชมทั้งหลายอย่าไปคิดว่าไม่มีสาเหตุ มันไม่มีอะไรบังเอิญหรอกทุกวันเนี่ย มีเพียงแต่ว่าจะพูดไหมจะบอกไหมแค่นั้นเองเพราะบางอย่างไม่อยากบอก ก็เป็นสิทธิที่จะไม่บอกก็ได้ เพราะฉะนั้น เที่ยวในทางสร้างสรรค์ เช่นเป็นแหล่งเรียนรู้ พิพิธภัณฑ์เป็นวัดสถานที่โบราณ สถานที่ทางประวัติศาสตร์หรือแหล่งท่องเที่ยวเช่นจะเป็นน้ำพุน้ำผุดเป็นเขื่อน นะเป็นสถานที่ให้ความรู้ ก็สามารถชวนคนที่เรารัก เป็นสวนสัตว์ เป็นอุทยาน นะไปพักผ่อนได้ ไปเที่ยวในเชิงที่สร้างสรรค์ ไม่ได้เน้นการสนุกสนานไม่เน้นสิ่งเสพติด ไม่เน้นความอึกกระทึกคึกโครม เอาพอดีอ่ะ ไม่เกินดีท่านผู้ชมทั้งหลาย ไม่เกินดี ถ้าเกินดีก็สุ่มเสี่ยงไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม กินเกินก็ไม่ดี สนุกสนานเกินก็ก็ไม่เหมาะอยู่ดีอ่ะ ขับรถเร็วเกินไป สุ่มเสี่ยงอันตราย ใช้จ่ายเกินก็ไม่ดี เนี่ยพ้นเที่ยวก็เที่ยวในเชิงสร้างสรรค์ ให้เกิดสติให้เกิดปัญญาให้เกิดความรัก ให้เกิดความเข้าใจเห็นอกเห็นใจ เติมเต็มส่วนที่ขาด นะส่งเสริมส่วนที่มันมีอยู่แล้ว แล้วก็คุยกันก็ได้อ้าวรอบนี้ แม่ ให้พาไปเที่ยวตรงไหน แม่ก็เป็นคนเสนอโปรแกรมว่าจะไปจุดนี้ เดือนถัดไปหรือเทอมถัดไปก็เรียก ลูกชายลูกสาวมาลูกๆจะไปเที่ยวตรงไหนบ้าง ก็คุยกันได้ เป็นการเติมเต็ม สานสัมพันธ์ความรัก ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ถ้าเราไม่รักไม่ดูแลกัน เมื่อครอบครัวไม่อบอุ่นเมื่อคนในครอบครัวไม่เข้าใจไม่เห็นใจกัน คนรอบนอกก็จะเข้ามาแทรกแซง สุดท้ายเขาก็มีความคิดแตกแยก ไม่มีความมั่นใจไม่มีความอบอุ่นในครอบครัว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมเต็มใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ให้เวลาซึ่งกันและกัน อย่าไปเอาเวลาของครอบครัว ไปปิดกั้นโอกาสที่ดีบ้าง หลายคนชอบพูดไม่มีเวลา โทรหาแม่หน่อยไม่มีเวลา เดี๋ยวจะพา พ่อไปโรงพยาบาลเฮ้ยไม่มีเวลา เองว่างก็ไปเถอะ ฉันไม่ว่างงานตลอดประชุมสัมมนาอบรม ท่านผู้ชมทั้งหลาย คนที่พูดอย่างเงี้ย ถ้าณวันหนึ่งเนี่ย เรามีลูกลูกเราก็พูดเหมือนกับที่เราพูดวันนี้ แล้วเราจะคิดอย่างไร อันนี้ฝากเป็นข้อคิดนะฮะ เพราะฉะนั้นใครที่ทำอยู่ก็ก็ปรับนะครับ เพราะโทษทีพ่อแม่ไม่มีเวลาอยู่กับเราตลอดหรอก ความเจ็บป่วย เราไม่สามารถจะไปเจ็บป่วยแทนท่านได้ ความว้าเหวน้อยเนื้อต่ำใจเราไม่สามารถจะไป ทำแทนท่านได้หรอกครับ ต้องเอาหัวใจท่านมาใส่ใจเราเขาเรียกว่าใจเขาใจเรา ถ้าถ้าเราอยู่ในภาวะเช่นนั้น ก็ไม่ต่างอะไรเพราะฉะนั้นให้นึกถึงท่านตอนที่ท่านเป็นเช่นนั้น ท่านอยู่เช่นนั้นและเราก็จะเข้าอกเข้าใจ และก็จะไม่บ่ายเบี่ยงเกี่ยงงอน ใช้เวลาว่างที่มีอยู่แบ่งสรรปันส่วน ต่อเสริมเติมแต่ง ความรักความเข้าใจ เที่ยวก็เที่ยวในทางที่ดี อย่าเที่ยวในทางที่สุ่มเสี่ยง ให้เกิดปัญหา เช่นไปเที่ยวบาร์คลับทั้งหลายเนี่ยสุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยงให้เกิดเรื่องทะเลาะวิวาท เสพสิ่งเสพติด ก่อให้เกิดสุ่มเสี่ยงการอุบัติเหตุเมื่อเสพสิ่งเสพติดแล้ว การครองสติไม่เต็มร้อย พูดจาไม่รู้เรื่อง ภาวะร่างกายการทรงตัวก็ไม่ดี ใช้ใจก็ สิ้นเปลือง ส่งผลถึงสุขภาพตื่นสาย เครียดวิตกกังวลหงุดหงิด ทำให้คนอื่นดูถูกดูแคลน นั่นเพราะเที่ยวไปในทางที่ไม่สร้างสรรค์ ผลก็ ย่อมไม่ดี เมื่อเราสร้างเหตุไม่ดีผลมันก็ไม่ดีท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะฉะนั้น ธรรมะ ในข้อนี้ เป็นการเตือนใจเราว่าเที่ยวดีมีประโยชน์เกิดความสุขสำเร็จและปลอดภัย ถ้าเที่ยวในเชิงที่อันตรายสุ่มเสี่ยง ชีวิตอยู่ร้อนนอนทุกข์วิตกเครียดและกังวล ประการที่สี่ ใช้เวลาว่าง ด้วยการไปทำบุญ เรามักจะได้ยินว่า หลายครอบครัว วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดสุดสัปดาห์ พากันไปทำบุญไหว้พระ ที่วัด เช่นวัดหลวงพ่อโสธร วัด พระธาตุผาซ่อนแก้ว หรือไปไหว้พระพระพุทธชัยสารมุนีหลวงพ่อเจ็ดร้อยปีแห่งวัดเจดีย์ อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิก็ถือโอกาสยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคน หรือไปสถานที่ท่องเที่ยว ไปทำบุญด้วย หลายคนก็ไปบริจาคโลหิต ที่สภากาชาดหรือโรงพยาบาล หลายคนก็ไปทำบุญด้วยกันเลี้ยงอาหารศูนย์เด็กเล็ก เด็กกำพร้า หลายคนก็ไปมอบสิ่งของให้กับ ชมรมผู้สูงอายุ บ้านพักคนชรา หรือหลายคนก็ไปมอบสิ่งของให้กับเด็กที่อยู่ในชนบท บางคนก็มอบทุนการศึกษาบางท่านก็มอบ อุปกรณ์กีฬา เพราะในชนบทบางทีมันมันไม่สมบูรณ์ทุกเรื่องท่านผู้ชมทั้งหลาย หรือบางทีก็ไปช่วยเด็กที่ยากจน ลำบากบางคนขาดพ่อขาดแม่ อยู่กับย่ายายสองคนกินก็ลำบากนอนก็ลำบากที่อยู่อู้ลำบาก ก็ไปช่วยแบ่งปันเติมเสริมน้ำใจให้ ก็เรียกพักผ่อนด้วยการทำบุญ หลายครอบครัว ก็ขับรถไป เห็นครอบครัวนี้ก็ ลงไปแบ่งปันน้ำบางคนก็ให้เสื้อผ้าบางท่านก็ให้อาหารบางคนก็แบ่งปัจจัยเงินทองช่วยเหลือบ้าง ก็เป็นการทำบุญท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะการทำบุญนั้นทำได้หลากหลายวิธีหรือยุคใหม่บางท่านก็ บริจาคผ่านออนไลน์ร่วมทำบุญ กับทางวัดที่เพิ่นกำลังพัฒนากำลังสร้างถาวรวัตถุ ก็สามารถทำได้ วันช่องทางในการทำบุญนั้นมีมากมาย หรือบางคนก็สวดมนต์อยู่ที่บ้าน ทำความสะอาดบ้าน ทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ก็เป็นบุญทั้งแหละท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะฉะนั้น ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และความสุข ความสำเร็จ ความอบอุ่น ความมั่นคงมั่นใจ ความปลอดภัยในชีวิตก็เกิดมากขึ้น และที่สำคัญเกิดความรัก เกิดความเข้าใจ ลูกหลานก็มีความสุข ครอบครัวก็มีความอบอุ่น เพราะฉะนั้น เรามาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันดีกว่า เพื่อตัวเรา และเพื่อคนที่เรารัก วันนี้ ในนามคณะสงฆ์วัดเจดีย์ ขออนุโมทนาบุญขอบคุณ ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคน ที่ให้เกียรติรับฟังธรรมะ เรื่องการใช้เวลาว่าง ให้เกิดประโยชน์ วันนี้ท่านก็ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์แล้ว เป็นบุญเป็นกุศล เป็นความดี ขอได้แบ่งปันกดไลค์กดแชร์ ไปถึงเพื่อนของท่านญาติมิตรของท่าน เป็นการส่งต่อบอกต่อสิ่งที่เป็นมงคล เป็นกุศลอย่างยิ่ง ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านผู้ชมทุกท่านทุกคนเจริญพร